สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอเตอร์ไซค์ครับ วันนี้จะมา รีวิว อาการของ ปั๊มติ๊ก หรือว่าปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงจะเสื่อมหรือว่าเริ่มเสื่อมครับมันมีอาการยังไงครับผม อันนี้แบตเตอรี่ก็ไม่เสื่อมครับแบตเตอรี่ก็ดีควันลูกสูบใหม่ครับลูกควันนี้ลูกสูบติดมาครับ ลูกสูบติดมา วาล์วก็เช็คเรียบร้อยครับบด บดวาล์วไม่รั่วแล้ว เปลี่ยนซีลก้านวาล์วเรียบร้อยครับ ตั้ง mark ถูกต้องครับแต่ว่า เวลาสตาร์ทครับ มาดูครับ ติดมั่งไม่ติดมั่งครับ นี่ครับเหมือนจะติดครับแต่ไม่ติดครับ แต่บางทีก็ติดนะครับยิ่งบิดนี่ยิ่งยิ่งยังไม่ติดเลยครับ ยิ่งบิดนี่ไม่ติดเลยครับถ้าเราสตาร์ทเฉยๆไม่ต้องบิดก็อาจเหมือนจะติดครับ แต่บางทีก็ติดนะครับ แต่ถ้าเรา ฟังเสียงรอบเครื่องนะครับมันก็โอเคครับรอบเครื่องก็ได้อยู่น่าจะติดแต่ไม่ติดครับกำลังอัดก็มีครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเท้าดูครับ สตาร์ทเท้าครั้งหนึ่งไม่ติดครับ ครั้งที่สองก็ยังไม่ติดครับ อ่าติดแล้วครับ ติดแล้วแต่ว่าก็ดับลงไปครับ ลองอีกครั้งครับผม ติดแล้วครับ นี่ครับค่อนข้างจะขี่ยากครับหรือว่าติดยากครับ บิดได้ปกติครับ แต่วัดวอดนะครับก็ต้องค่อยๆบิดขึ้นครับ นี่คืออาการของ ปั๊มติ๊กครับปั๊มติ๊กหรือว่าปั๊มน้ำน้ำมันเชื้อเพลิงใต้ถัง เริ่มจะเสื่อมครับ บางคนอาจจะหาสาเหตุยังไม่เจอครับผมหรือว่าเจ้าของรถ อาจจะงงว่าเออรถเราทำไม มันเป็นอย่างนี้ครับอาการแบบนี้ครับผม นี่ครับพอติดแล้วมันก็นิ่งครับ นิ่งๆ ก็ไม่ควันครับเพราะว่ารถเพิ่งทำเครื่องครับเพิ่งเพิ่งควันลูกสูบใหม่ครับ ลูกสูบแท้ด้วยครับ ที่ต้องคว้านก็เพราะว่าลูกสูบติดมาครับ น้ำมันเครื่องเครื่องหลวมน้ำมันเครื่องแห้งแล้วลูกสูบติดครับ เห็นไหมครับพอมันติดแล้วมันก็ นิ่งปกติครับ ไม่มีอาการของว่าว่าเครื่องจะหลวมครับเหมือนเครื่องหลวมครับ แต่พอดับครับ ดับแล้วสตาร์ทใหม่ครับ นี่ครับไม่อยากจะติดเลยครับ รอบเครื่องก็ได้ครับรอบสตาร์ทตอนสตาร์ทครับ สตาร์ทเท้าครับ นี่ครับสตาร์ทติดครับ สตาร์ทเท้าติดครับผม นี่คืออาการของ ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่า ปั๊มติ๊ก เริ่มจะเสื่อมครับผมเริ่มจะใช้ไม่ได้ครับ ใช้ใช้ใช้ต่อไปอีกนานๆก็อาจจะไม่ติดครับขี่ไม่ได้ครับต้องได้เปลี่ยนครับผมเพราะว่าแรงดัน ปั๊มน้ำมัน แรงดันของ ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเริ่มจะน้อยครับผม ตอนนี้ผมไม่ไม่ได้ไม่ได้วัดอ่า ไม่ได้เอาเครื่องวัดแรงดันมาวัดให้ดูครับผมแต่ความรู้สึกครับผมใช้ความรู้สึกใช้ประสบการณ์ครับผม น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แปดสิบหรือแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง เริ่มจะเสื่อมแน่นอนครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ